สวัสดีตอนเช้านะคะ ตื่นมาเช้านี้อากาศเย็นมาก หนาวมาก และนี่รีสอร์ทเขาเตรียมข้าวต้มมาให้ค่ะ อันนี้ค่ะ เขามาเสิร์ฟถึงห้องเลย ตันก็แปรงฟันล้างหน้ามาทานอาหารเช้าค่ะ ข้าวต้มเป็นข้าวต้มหมูสับค่ะ ใส่แครอท ใส่เห็ดหอม ต้มมาร้อนๆเลย ปิดฝามาให้ค่ะ นี่ อร่อยอยู่นะ พร้อมแล้วแล้วก็ลุยเติมพลังตอนเช้าค่ะ อันนี้คือโอวัลตินร้อนค่ะ ที่รีสอร์ทเขามีกาแฟมีโอวัลตินร้อนค่ะ แต่ว่าเราต้องเดินไปชงเอง อ ตอนเช้าต้องกินอะไรร้อนๆสู้กับอากาศเย็นๆ ส่วนอันนี้ตันไม่แน่ใจว่าคือจักจั่นหรือเปล่า แมลงอะไรมันมาจับอยู่ที่ ที่เก้าอี้อะค่ะ สองตัว ก็เลยเออถ่ายคลิปเก็บไว้ เห็นมันแปลกๆดีไม่เคยเห็น ตอนแรกนึกว่าจักจั่น แต่พอมองใกล้ๆ เอ๊ะ หรือว่าจักจั่นภูเขา ส่วนอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าภายในรีสอร์ทค่ะ อ่า มีหมอกลงนิดนึง แล้วก็อากาศหนาวมาก <laughs> กำลังคิดอยู่ว่า ฉันจะทำยังไงให้ตัวฉันร้อนเพื่อที่จะได้อาบน้ำตอนเช้าเตรียมตัวเดินทางค่ะ นี่ ตันก็ทานอาหารเสร็จทานโอวัลตินเสร็จก็ นั่งรีแลกซ์สักพักหนึ่ง เตรียมตัวเดินเดินทางค่ะ พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จตันก็ เดินทางค่ะ ตอนเช้าจะมีฝนตกลงมาด้วย ตอนแรกอะตกหนัก พวกตันรอให้มันชะลอก่อนก็ค่อยออกกันมา ค่อยเช็คเอาท์มา ส่วนข้างๆนี้ก็คือตลาดม้งค่ะ เขาจะขายพวกผลไม้ผักอะไรเงี้ย แล้วก็มีของที่ระลึกเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆค่ะ ตอนเย็นอาจจะมีคนเดินเยอะ แต่ตอนนี้ฝนมันตกคนก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ แล้วมันก็เป็นตอนเช้าด้วยมั้งคะ อืม ตอนออกจากรีสอร์ทน่าจะประมาณสิบโมงค่ะ แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีฝนตกด้วยประปราย แต่ก็ดีได้ดูบรรยากาศอีก แบบหนึ่ง มีหมอกลงด้วยค่ะ ข้างๆทางเราก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบเปียกๆแฉะๆหน่อย เป็นอีกอารมณ์หนึ่งกับ คลิปแรกที่ตอนตาลขึ้นขึ้นภูมาค่ะ แล้วก็จะมีหมอกลงมาด้วย มันก็ชุ่มฉ่ำเย็นสดชื่นนี่นะคะ ขับรถก็ต้องค่อยๆระวังหน่อย แต่ตาลว่าตอนลงเขานี่ไม่น่ากลัวเท่ากับตอนขึ้นนะ หรือว่าชินแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าก็จะมีแอบแบบแอบแบบเวียนหัวนิดนึง เหมือนจะอ้วกนิดนึง ตอนขึ้นก็เป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนลงไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ หรือเรานอนอยู่กับภูเขาแล้วมั้งเราก็เลยชินถนนแล้วไม่กลัวเท่าไหร่ อืม เหมือนเดิมค่ะ ขับรถไป ขับช้าๆหน่อย แล้วก็ชมวิวไป ตาลก็ถ่ายวิดีโอไปค่ะ เซลฟี่ไป คันข้างหลังก็คือเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ ตามกันมา ตาลเป็นรถนำขบวนให้เขา พอลงจากรีสอร์ทมาได้สักพักหนึ่ง เราก็จะเริ่มเห็นหมอกค่ะ หมอกแบบขาวโพลนมาก คือมองไม่ค่อยเห็นทางอ่ะ ต้องเปิดไฟขับรถ อืม เนี่ย อันนี้มีแต่หมอกเลยนะ ขาวๆอ่ะ นี่ถนนช่วงนี้จะสวย ตันก็เลยถ่ายวิดีโอเก็บมาไว้ คือมันมองลงมาจากข้างล่างเวลาเราถ่ายรูปอะสวยดี พวกตันมีจอดแวะ อ่า ถ่ายรูปด้วย ถ่ายเซลฟี่ลง เฟซบุ๊ก กันหน่อย ถ่ายภาพนิ่งอะค่ะ คนละรูปสองรูปเพราะว่ากลัว กลัวรถมา สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปหนึ่งกับคลิปสองสำหรับทริปเที่ยวภูทับเบิกนะคะ ตันจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ทั้ง อี พี หนึ่ง และก็ อี พี สอง สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ทั้งหมดจะมี สาม อี พี สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สาม อาจจะยาวนิดนึงค่ะ ยังไงก็ทนดูกันหน่อยนะ มาถึงตรงนี้ก็คือฝนไม่ตกแล้วค่ะ ลงมาจากยอดดอยแล้ว แล้วก็ฝนไม่ตกเท่าไหร่ไม่ตกเลยแหละ แล้วก็ไม่มีหมอกด้วย ช่วงนี้จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ มี ทีมงานถ่ายภาพจากเพจต่างๆค่ะ จากภาพรถที่ขับขึ้นเขาขับลงเขาอะค่ะ แล้วก็เขาจะมี ชื่อเพจไว้ด้วย ให้เราเข้าไปดูใน Facebook เผื่อแบบต้องการซื้อรูปอย่างเงี้ยค่ะอืม ตาลก็กะว่าจะเข้าไปซื้อเขาด้วย น่าสนับสนุนดี ตอนขับรถลงมาจากภูแล้ว ตาลมองขึ้นไปข้างบนจะเห็นหมอกแบบอยู่บนยอดดอยแบบขาวโพลนเลย ก็คือแอบคิดว่าเฮ้ยนี่เราลงมาจากไอ้ที่ขาวๆเหรอ มันก็แบบได้อีกประสบการณ์หนึ่งนะแบบฟินดี เนี่ยค่ะ ช่วงนี้มันจะโค้งเยอะหน่อย มันจะแอบเวียนหัวนิดนึง แต่มันก็สนุกดีนะ ถ้าขับมอไซค์ ถึงตรง ตีนภูแล้วค่ะ คือลงมาสู่พื้นดินปกติแล้ว ข้างๆทางก็จะมีร้านขายของฝากค่ะ ขายมะขามหวานเงี้ย มาเพชรบูรณ์ต้องซื้อมะขามหวานนะ แต่ว่าท่านขับมอเตอร์ไซค์มาก็เลยไม่ได้ซื้อ และนี่ก็จอดรอเพื่อนค่ะ คือบลูทูธมันตัดไปก็เลยติดต่อกันไม่ได้ ก็เลยจอดรอเพื่อนสักแป๊บหนึ่ง เพื่อนมาแล้วค่ะ จุดหมายต่อไปเราก็คือจะไปวัดผาซ่อนแก้วกันค่ะ ไปไหว้พระขอพรสักหน่อย ขอให้ผอมเร็วๆ ไม่ใช่ <laughs> เราเล่นค่ะ คือไปขอพรให้ร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุข ขอให้พ่อแม่มีความสุข ร่างกายแข็งแรงค่ะ ไปสักการะท่านหน่อยมาถึงถิ่นท่านแล้ว ออกเดินทางกันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนไม่ตกค่ะ ทุกอย่างแห้งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตาลก็มองขึ้นไปบนยอดดอยภูทับเบิกก็โอ้ขาวโพลนเลย เหมือนอยู่คนละโลกอ่ะ ระหว่างทางไปอำเภอเขาค้อค่ะ ไปวัดเนี่ยค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนไม่มีแดด ขับรถสบายดีค่ะ เย็นสบายดี อันนี้ถึงวัดแล้วค่ะ กำลังจะขึ้น ขึ้นเขาไปวัดอะค่ะ แต่ว่ารอเพื่อนก่อน ตอนแรกเราขับเลยไปก็เลยเออต้องยูเทิร์นกลับมา นี่ค่ะ คือทางขึ้นไปวัดค่ะ วัดอยู่บนภูเขา แต่ว่าไม่สูงเท่าไหร่นะ ไม่สูงมาก ขับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตานว่าระยะทางมันสั้นมั้ง ช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรเงี้ย ที่บอกว่ารถติดหนักๆ มันอาจจะเป็นเพราะระยะทางมันสั้นนะคะ คือใครไปถึงวัดแล้วเขาแบบเข้าไปจอดรถอะไรอย่างงี้มั้ง มันก็เลยทำให้รถติด แต่อันเนี้ยตาลไปช่วงไม่เทศกาลมันก็เลยแบบโล่งๆว่างๆ ขับขึ้นได้สบายเลยค่ะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ แต่ว่าไม่แออัดเท่าไหร่ นี่มาถึงแล้ว วิวสวยมากข้างทาง มีร้านกาแฟ มีร้านอาหารด้วย แล้วก็พอใกล้ถึงวัดนี่มองไปนี่หมอกแบบขาวโพลนอะ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนี่มาถึงแล้วเราก็จอดรถค่ะ เขามีเก็บค่าจอดรถมอไซค์คันละยี่สิบบาทค่ะ แต่รถยนต์ตันไม่ทราบว่าคันละเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าวัดเลยค่ะ ใส่แมสให้เรียบร้อย เดินเข้าวัด นี่เราจะมองเห็นองค์พระไกลๆ แล้วก็มีหมอกปกคลุม เหมือนเดินอยู่บนสวรรค์น่ะคือตาลเคยเห็นแค่ภาพนิ่ง อันนี้เป็นครั้งแรกที่ตาลมาเหมือนกันค่ะ ตาลนึกว่าเขาแต่งภาพที่เป็นแบบสีขาวข้างหลังแบบล้อมรอบอย่างเงี้ย จริงๆของจริงมันก็เป็นแบบในภาพนิ่งเลยค่ะ คือเราถ่ายภาพนิ่งเราก็มันเหมือนแต่งภาพออกมาเลย เหมือนเดินอยู่บนสวรรค์นะคะ นี่สวยมาก งดงามมาก ของจริงนี่สวยกว่าในรูปคูณร้อยไปเลยค่ะ ตาลไม่ค่อยแบบชอบมาวัดเท่าไหร่นะ แต่ตาลรู้สึกว่าวัดที่นี่สวยอืม สวยมากๆ อ๋อ แล้วตอนเข้าอะค่ะ ชุดตาลมันเสื้อตาลมันสั้นไปอะค่ะ ก็เลยยืมเสื้อคลุมแฟนมาคลุม ใครที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย แบบใส่แขนกุดอะไรมาเงี้ย เขาก็จะมี มีผ้าคลุมให้เช่าหรือซื้อนี่แหละค่ะ แล้วก็เขาจะให้ถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าเข้ามา ตาลก็เดินเข้ามาชมบรรยากาศ ถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ แล้วก็เข้าไปไหว้สักการะท่านข้างในอะค่ะ ไปขอพรนี่เรามองรอบๆเงี้ย แล้วพอมองลงไปข้างล่างก็จะมีแต่หมอก วิวสวยมาก นี่ตรงนี้เป็นหมอกทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งภาพนะ อันนี้ภาพจริงเลย สวยมาก อืม ตอนนี้ตาลเดินเข้ามาข้างในแล้วค่ะ เข้ามากราบพระกราบท่านสักหน่อย ขอพรค่ะ พอเข้าวัดก็จะรู้สึกจิตใจสงบขึ้นมาหน่อย ไหว้พระเสร็จแล้วตันก็เดินชมวิวนิดนึงค่ะ มี เอ่อ ช่วงนี้ฝนกำลังลงเม็ดกำลังตกปล่อยๆแล้วด้วย เราก็ต้องรีบเดินทางต่อไปค่ะ เพราะว่ากลัวเปียกกันด้วย ไม่ได้มารถยนต์ อืม รีบจำเดินกลับกันแล้ว จุดหมายต่อไปก็คือ คาเฟ่ค่ะ ตาลอยากไปดูสวนดอกไม้ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะ แฟนถามจะไปไหม คือใจก็ทั้งอยากไปก็ทั้งแบบเซ็งฝนตกแต่ว่าไหนๆก็ได้มาแล้วก็เออไปสักหน่อย ถ่ายรูปสักรูปสองรูปก็ยังดีค่ะ ต่อไปแล้วก็เดินทางไปที่คาเฟ่กันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ข้างทางเป็นร้านเนี่ย ตันไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นคาเฟ่เก่า เห็นมันเก๋ดีก็เลยถ่ายค่ะ มาถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ชื่อไฮเดรนเยียคาเฟ่ค่ะ ตันไม่แน่ใจว่าตันออกเสียงถูกหรือเปล่า อันนี้เขาจะเก็บค่าเข้าคนละ หกสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะได้คูปองมาสามใบ ได้คนละใบค่ะ คูปองเราจะสามารถนำไปลดเป็น เป็นค่าส่วนลดเครื่องดื่มอะค่ะ แก้วละ ยี่สิบ บาท นี่ค่ะ คูปองที่เขาให้มา จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเลย จะได้เห็นสวนดอกไม้แล้ว นี่ถึงแล้วค่ะ สวยมาก ตันไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรอ่ะ แต่สวยมาก เป็นทุ่งดอกสีแดงแล้วก็สีม่วงแบบ คือให้มองทั้งวันก็ได้อ่ะ มันฟินมากอ่ะ สำหรับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปนะคะ นี่แนะนำเลยที่นี่ ตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยค่ะ ตันไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งปีไหม แต่ตอนที่ตาลไปตอนเนี้ย ก็ ก็มีสวยสะพรั่งเลย นี่ ข้างในเขาจะมี อ่า ร้านกาแฟขายค่ะ แล้วก็จะมี ร้านขนมจีนเส้นสดด้วยมั้ง อืม ใครหิวข้าวก็สามารถไปทานข้าวได้ มาถึงแล้วเราก็จอดรถค่ะ ไอ้ที่ซุ้มๆที่เห็นนะก็คือเป็นร้านขนมจีนเส้นสดค่ะ นี่ส่วนฝั่งขวามือก็คือทางเดินขึ้นไปบนคาเฟ่ค่ะ บนร้านกาแฟ ตอนนี้เราก็ทำการจอดรถค่ะ ตาลเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึง ไปถอดเสื้อออก ถอดเสื้อคลุมออก นี่ แล้วก็จะเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตกแบบต้องกาง ต้องกางร่มอ่ะ คือเปียกอ่ะ เราก็เลยแบบเออรีบเดินรีบจ้ำรีบถ่ายหน่อย ตันอยู่ในคาเฟ่ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ไม่ถึงยี่สิบนาทีมั้ง คือแบบมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแป๊บนึงค่ะ ให้แฟนถ่ายให้แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงยืนรอค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะ อืม อืม ก่อนกลับแวะกินข้าวก่อน อันนี้เป็นอาหารตามสั่งค่ะ กะเพราหมูสับไข่ดาว สั่งเหมือนกันทั้งสามคนเลย อร่อยดีนะ เออ แต่ที่เนี่ยแปลกมาก แม่ค้าที่เนี่ยพูดจาดีมาก friendly ทุกคน welcome ทุกคนเลย ตันไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือว่าผู้ว่า train มานะ คือเข้าร้านไหนเข้าที่ใดไม่เข้าแวะคุยแค่กับแบบชาวบ้านข้างทางเนี่ย ก็พูดจาดีกันทุกคนเลย อืม ไปแล้วก็รู้สึกดีอะค่ะ ตันไม่คิดว่าตันจะชอบเพชรบูรณ์ ตันกลับชอบอะ แล้วก็จะกลับไปอีก หลงรักเลย ส่วนในนี้น้ำซุปแม่ค้าให้มา แม่ค้าใจดีมาก จานละห้าสิบบาทเอง ถูกด้วย สำหรับคลิปนี้ตันก็จะส่งท้ายด้วยภาพนิ่งสวยๆค่ะ ที่ถ่ายมาสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ คลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปตันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันทริปหน้านะ รอดูว่าตันจะไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างนี้ก็ดูคลิปกินไปก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย